นี่โอ้ยดูเส้นเนื้อดิ
โอ้โห เนี่ยซอยจั่วโอ้โห อันนี้เท้าลกเมือนได้นะลกเปรี้ยวเดียวเลย
อะไรล่ะครับเนี่ยแดงแดงอะไรครับผมสวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอบ้านชมทุ่งนะครับวันนี้จัดมาเนื้อนะครับ เนื้อกับเลือดแล้วก็เพี้ยด้วยนะครับลาบปากพ่อแล้วครับ <laughs> ให้พ่อทำลาบครับวันนี้ พ่ออยากกินลาบมานานแล้ว ก็จัดมาให้ครับผมวันนี้ พ่อ
เฮ้ย
นี่
มาแล้วกะ
ดูครับ
ยังล่ะ
มาเป็นชุดเลย
ชุด
แดงแดงเครื่องในชุดลาบ
อ๋อลาบลาบเออเอกอะ
ก็เห็นอยากกินนานแล้วก็จัดให้
โอ้มือนั่นเออลาบนั่นไหนใครกินแล้วใครกินขนาดละโอ
เออ้ อันนี้อันนี้เพี้ยเพี้ยกับเลือด
โอ้โห โอ้ โอ
นี่นี่ชุดลาบ
้นะ เนาะ
มีเครื่องในมีอะไรมีครบอยู่
หมอ
เออ
คานาเนาะ
เออ
ย่อเนาะ ตับ
แล้วก็ตับ
ตับเนาะเออ
แล้วก็เนื้อสัน
เนื้อสันเอออ่ะโทษโทษพอเอาเนาะ
เออนี่แหละ พอไหมพอกินอยู่เนาะ
พอกะพอกะลาบเนี่ยนะ
<laughs> แล้วก็มีเลือดแล้วก็แถมเพี้ยมาให้หน่อย้นี่
โอ เพ่นะคะเนาะ
ครับ
โห เนี่ยโอ้เพ่กับเลือดเหมาะเหมาะเหมาะกับเรียวอ่ะ เออไปโชว์เครื่องหน่อยก่อนเอาไปไปโชว์เครื่องก่อน
เดี๋ยวหาเครื่องหาอะไรหน่อยครับลาบต้องต้องมีเครื่องหน่อย
เออ
มาครับเตรียมเครื่องเรียบร้อย
โอ้ย อืมอืม
อ่ะก่อนลงมือพ่อบอกเครื่องก่อนมีอะไรบ้างครับผม
อ๋อเครื่องเครื่องลาบกะนี่
ครับผม
เกลือชูรสน้ำมันตะไคร้หอมแดงหอมขาวเม็ดผักป้อมแล้วก็นี่มะแคนพริกลาบกับปี้ผักไผ่หอมโลนตัวน้ำผักป้อมนะครับนี่เกือบลืมขาเลย
อ๋อมีขาด้วยครับ
นี่ขาด้วย
นี่ผักไผ่หอมรวนนี่ขาดไม่ได้เลยนะลาบทางเหนือนะครับแล้วก็เนื้อเนื้อลาบ
นี่ก็ เออแม่น เออเนื้อลาบนี่
อ่ะเครื่องในเมื่อกี้ให้ดูแล้วครับมีอะไรบ้าง
โอ้โห เอาเรียวเรียบร้อย
อ่ะทำอะไรต่อพ่อ
เนี่ย ก็นั่นก่อนคู่คู่ก่อนคู่เพ่
อ๋อคั่วเพี้ย
คู่เพ่ก่อน
นะ
ทุบทุบไปหน่อย
อ๋อ ผัด ผัดเพี้ยกับไอ้กระเทียม
เออนั่นกะอันนี้ครับทุบนะ
มันจะหอมครับ
หมดเลยละใส่น้ำมันก่อน เอาละ เจียวกระเทียมนะครับ โอ้หอมหอมก่อน นี่ชูรสนะครับ
ชูรสหน่อยให้พอมีรสชาติครับ
เกลือชูรส นี่
เคี่ยวมันสุกๆเลย
เออสุกเลย
ต้มใส่ตะไคร้ก็ได้เนาะแล้วแต่
อะไรกันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวติชอบเนาะ
เจียวแบบนี้ก็หอมดีครับ
เออนี่มันหอม
หุยเนื้อเป็นก้อนเลย
รู้ว่างอกันหน่อยได้หน่อย
ล้างสักหน่อย เครื่องใน เนื้อสั่นเป็นเส้นเลยเออพ่อพ่อเดี๋ยว
นะ
ขอขอขอหน่อยเอาผมจะเอาแบบหมักเกลือชูรสแล้วจี่กินอ่ะ
อ๋ออะไรล่ะ
ที่เออที่พ่อชอบเสียบไม้อ่ะ
เปียงเปียงมันมกโคมเป็นนั่นเนี่ยเป็นเตาเป็นเตา
เออไปเป็นชิ้นชิ้น ใช่เฮ้ยใหญ่ไปใหญ่ไปนิดเดียว
เอาเนี่ย นี่เนาะ
เอาเอาใหญ่หน่อย อ่ามานั่นพอพ่อ เออนี่แหละ
โป้ทั่วพอ
ดูเนื้อดิเป็นเส้นเลย ทำเป็นเตาเสียบไม้ครับ โอ้นี่ก็เยอะอยู่ มันปิ้งกินใหม่ๆเนื้อมันจะหวานนะครับ
หวานนะ
หวานแล้วมีความเปรี้ยวหน่อยๆนะเนื้อเนี่ยเนาะ
เออนั่นแหละ
เปรี้ยวเปรี้ยวนิดหน่อยแล้วก็หวานหวานหอมๆนะครับ
ทำเนื้อสดๆเลยนะกับว่าเนื้อน้ำย่อย
จีกิน อ่าเนื้อน้ำย่อย
เปียกเนื้อน้ำย่อย
นี่
นี่
พอแล้วแล้ว
พระเนาะ
นี่มาเนี่ยครับนี่เดี๋ยวหมักเกลือ
เอาเอาไว้นี่ก่อนไว้นี่ก่อน
หมักเกลือชูรสเอาไว้ปิ้ง
โอ้โหในปอละกะ
พอแล้ว
ในปอลาหมูเราในนักขนาดไหน
หมดเลย
หืม
หมดเลยเอาไว้ทำไมพ่อจะเอาไว้ย่างเหรอไว้ทำอะไร
ไม่ใหญ่หน่อยมาแล้ว
โอเคแล้วแต่ ดูเนื้อดิเนื้อสวยมากครับต้องเป็นเนื้อสันนะครับมาลาบมาอะไรอย่างเงี้ยมันจะ
เปื่อยดีอ่ะ
มันจะป่วยมันจะมันจะนุ่มดีเนาะไม่เหนียว
นั่นแหละ
นี่โอ้ยดูเส้นเนื้อดิ
โอ้โห เนี่ยซอยจั่วโอ้โหเอาที่ลาบเราใส่เกลือหน่อยนะ
ใส่เกลือ
ใส่เกลือหน่อยกัน
เฮ้ยลุงเด่นก็ใส่
นั่นแหละนี่
ลุงเด่นว่าใส่แล้วมันจะนุ่มใช่ไหม
นั่นแหละ นี่ครับประมาณนี้ละได้แล้วนี่
เรียบร้อยครับผม
โอ้โห
ไม่ละเอียดมากเนาะ
นะครับ
ประมาณ
นี่ โปโท
เคี่ยวจนแบบน้ำลดอย่างนี้เลยเนาะ
เออนะครับเอาแล้วครับผมได้แล้วครับ
เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้ว ไปต้มน้ำก่อนนะต้มน้ำเดี๋ยวมาหั่นเครื่องนะกระทะลงเกียงแล้วครับ
ต้มไว้เดี๋ยวเราไปหั่นเครื่องในครับมันจะได้ร้อน
อันนี้คะน้าชุดยอดนะ นี่
ขาดไม่ได้นะ
เออเนี่ยมีหน่อยนะ
นี่คันนา คันแทนาครับ
อันนี้ถ้าเขาลกเมือนได้นะลกเปรี้ยวเดียวเลย
ลวกให้มันสะดุ้งเนาะ
เออนั่นแหละ
ลวกนานจะเหนียวครับ จริงๆกินสดๆนี้ก็ได้นะซอยจุ
ได้ค่ะ
นี่แล้วแต่ความชอบเลยครับ
อืมแล้วแต่ชอบเนาะ อืมนี่หน่อยเนอะ นี่ นี่ครับโยนะครับนี่
ขี้ริ้ว
คิวคิว นี่ครับลูกเห็นไหม ลูกเครื่องนะลูกตับ
ว่าพอสะดุ้ง
เนี่ยมาค่ะ นี่ต้องชาลูหมออีนะ นี่
เนาะ ผักไว้
นี่
ดู
เท่า
เรียบร้อย เครื่องนี้เดี๋ยวต้องนำไปคั่วนะครับคั่วกระทะให้หอมเลยเนาะ
นั่นก็ ขาโคตะไคร้โคบัวละ ถ้าลงเกียงนะครับโคเครื่องวันไว้นี่หอมขาวหอมแดงตะไคร้ข่าครับโคเลย นี่ใส่
ท้ายมะแขวน
นี่ผักป้อม โอ้เลยล่ะครับ เสียบกับปีนะครับอาหารก่อนจีหอม เท้าจีแล้วหอมขนาดเลย
กลิ่นกลิ่นมันจะเป็นอีกอย่างหนึ่งเลยนะ
เออ นี่ครับไล่ละครับ
นี่ดู
โอ้ย
เนื้อแบบนี้ โอ้กลิ่นนี้ออกมาเลย ผักไผ่หอมด่วน
ลาบลาบ
ได้กลิ่นนี้นี่ต้องเป็นลาบแน่นอนไม่งั้นก็ยำไก่
<laughs> ยำไก่ นี่ครับ
ต้นหอมผักชีครับ หมักด้วยเกลือชูรสครับตอนไฟว่างๆย่างไว้ก่อน จีกินแบบสดๆใหม่ๆ
นี่หมก โอ้โห นี่ เอาละเรียบร้อยนี่
ร้อย ถ่านมีพอดีครับ
จักบุรีเนอะ นี่ก่อน ใส่ลงไปแล้วครับ
คลุกเครื่องก่อน เครื่องลาบครับผม หอมแน่นอน
ฮะ นี่
ปี
โอ้โห โอ้หอมขนาดละ โขกเลยครับ ใส่ชูรสลงไป เกลือ นี่ครับเรียบร้อยครับผม
เครื่องหอมหอม
เอาเลย อย่างนี้ก็กินออกเลยนี่
อืม หอมเลยครับอีกด้านหนึ่งด้านหนึ่งยำเลยเนาะ
ยำเลยครับ
จริงๆเอาไปผัดอีกก็ได้นะ
ไง
รอบก่อนเราไปผัดนะครับแต่เราก็คั่วสุกแล้ว
ขอชุกละ
มันหอมแล้วครับ
เพนะครับนี่รับน้ำเพก่อน
ผสมกับน้ำเพี้ย น้ำเพี้ยเนี่ยคั่วหอมๆเลยนะครับ
โคแล้ว นี่ครับมาใช่แล้วครับสลับลงไปละหลับลงไปแล้วครับโอ้โห
อืมนี่
นี่ครับโคนเข้ากันก่อน
นี่แหละครับสูตรสูตรลาบเหนือสูตรครัวไผ่
นี่คือเข้าไป
มาทำปักกล้วย
<laughs>
โอ้ยหอมเครื่องมากครับ
หอมขนาดละ
คือน้ำลายแหละได้แค่กินเนี่ย
นี่ใส่พริกลาบลงไปก่อน
ขาดไม่ได้ครับ
นี่แหละพริกลาบ
ไม่ใส่พริกลาบก็ไม่ใช่ลาบแล้วครับนี่มันจะหอมหอม
พริกลาบละ นี่โป่งนะครับ
พริกลาบพริกป่น โอ้โห
โอ้เหนียวแล้วครับเหนียวแล้วครับผมนี่ เหนียวละเอากำลังใส่เครื่องใน
เครื่องในเราผักเนาะ
เครื่องในกับผัก นี่ใส่ไข่ ครับผักไผ่หอมรวนด้วย รวนหอมผักป้อมเอาละครับกำนี้
คนให้เข้ากันอีก
โอ้ท่อ
นี่แหละครับกลิ่นลาบของจริง พอเครื่องครบนี่กลิ่นลาบเลยครับคุณผู้ชม
อืมนั่นแหละ
พริกลาบก็มาต้นหอมผักชีผักไผ่หอมรวนโอ้ยเหมาะ
ฮะผมเรียกว่าเนี่ย โอ้โหนี่ครับเรียบร้อยแล้วครับผม
นี่เป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้ครับ
โอ้ โห
เดี๋ยววันนี้พ่อผมไม่ได้นั่งกินด้วยนะขาตั้งกล้องไม่ได้เอามา
เออนั่น นี่นี่นี่
พ่อเดี๋ยวพ่อตักเลยที่ว่าจะกิน
นี่ครับ
ไม่หมดมั้งไม่กินหมดมั้ง
โอ้กิโลพุ่น
เดี๋ยวแบ่งไปบ้านหน่อยครับ
เออเอามาไปครับอันนี้มั้ง
ไปกินรอบอีกรอบหนึ่ง นี่
นี่ครับโปโทเอาละ นี่ โอ้ย ยอดเลย
ลาบเนื้อลาบเนื้อ
ลาบเนื้อ
เหมาะ
อ่า
ลาบทำสดใหม่
เอาละครับวันนี้ครับไว้กุยลาบก่อน
มีลาบแล้วครับวันนี้ดู
ท้องเหนียวขนาดอะไรเหรอฮะโอ้
ช้อนกินได้ครับ
นี่ชอบกินไร อืม
ไม่พูดไม่จาวันนี้
อืม อี้ก่าเหมาะขนาด
อี้ก่าเหมาะขนาด
อี้ก่าอี้ก่าเหมาะขนาดอร่อยสุดยอดเลย ขมตับเลีย
เออกลิ่นนี่หอมมากเนี่ย
หอมหอมเดียวโคเพ่เนี่ย
ครับ
หลายอย่างหนึ่งเนาะ
มันหอมเครื่องอะพ่อเครื่องเนี่ยหลายอย่างเลยอะ
อืมนี่ อืมอืมมันยังเพ่
วันนี้มีน้ำน้ำเพี้ยด้วย <laughs> น้ำเพี้ยมาซดด้วยครับ
อืม
นี่ต้มสุกแล้วนะครับ ผัดเนาะผัดให้มันสุกเลย
โบดหอมเนอะอืมอืมอืม
หอม ผักก็หลายอย่างนี่รากชู โอ้ยลมแรงครับลมแรง
อ่ะดู อืมหลายบ้านแล้วเนอะรบแล้วนะ
พอกินหมดเลยนะเนี่ยเพราะว่ามันเหลืออีก
อืม
กระมัง
เหมือนขนาดละกิโลอ่ะ
ครับ
อืม อืม
ดู
อืมอ๋อ นี่อยู่ขนาดละ
โอ้
อืม
เหมาะ
สุดยอดเลย
อันนี้สะเดา สะเลียม
เสด็จ
น้ำเพี้ยก็ขมอยู่แล้วนะ
อืม
สะเลียมเข้าไปอีก
ผม เรื่องเหมือนกันเนอะ
ขมคนละอย่าง
อืมไม่อย่าง
โอ้โห
พวกเท่า
สดขี้เพี้ย
น่ะ ขี้เพี้ยน่ะท้าตุ่มเนี่ยเขาโขงเนี่ยมันหอมเลยเนอะ
ครับ
อืมหอ เหมาะ หอม โปรดโท อืม
โอ้ไอคันเทนา
กินนะ
ลวกหน่อยนะครับ เหนียวไหม
เหนียวกรึบกรึบเลยอืม เขาลวกเนี่ยมันมะขาว
ครับ
หอม อืม โบดฮะเหมาะ
คนถ่ายนี่ก็กินน้ำลายออกๆเดี๋ยวเดี๋ยวได้กินแล้ว ก็มีผักกับอะไรเยอะเลยเนาะมีผักหลายอย่างเลยมะเขือเทศจริงๆต้องมีอันเนี้ยเพราะอะไรนะ
อืมอะไรยัง อืม
ดองอะเนาะมะเขือเทศแช่น้ำปลา
อืมแม่
พริกแช่น้ำปลาอะไรนะ
เฮ้ย
แล้วก็เม็ดข่าลูกข่า
เม็ดขาวอืมเนี่ยผมในร่องไอ้ปีนี้นะ
ครับ อะไรมีอะไรเหรอ
อืม
โอ้ยสุกแล้ววะ
อืม
สุกแล้วอ่ะ ลองชิมดูดิโอ้ยหอมเลยอะ
หอมมากเลยนะ
ไอ้ที่ปิ้งก็หอมอีกอย่างหนึ่งครับ
อืม อืม อันนี้คือว่าเนื้อน้ำย่อย
ย่อยเนาะ
อืม อืม
หอมไหม
เยี่ยมช่วยเลยอะหวานหวาน
ฮะ หวานเลยอ่ะ
อืม
นี่ครับ
โอ้เท่าความนี้ขนาดละ
เนื้อเนื้อย่าง เนื้อสดๆเนี่ยนะครับ
อืม
หมักด้วยเกลือชูรสแล้วก็มาย่างไฟหอมมาก
ท้าไปมันมัน แข็งเนอะ
อ่าถ้าย่างเกิน
อืม
ย่างสุกเกินจะแข็ง เดี๋ยวลาบก่อน
เอาลาบก่อนเอาลาบก่อนเอาไปที่หลัง
โอ้ย
โปดโทนี่
สบายนางครับ เหมาะ
สุดยอดละ กับจู
นี่เป็นน้ำซุปเลยเนี่ย
สุก
น้ำซุปขี้เพี้ย ขมหอม
ขม
ขมหอมขมหวาน
ขมดีกับเทมเหมือนกัน
ครับ เพี้ยมันจะขมแล้วมีกลิ่นเนื้อเนาะแต่ว่า
อืมอืม
เออไม่ใช่ดีมันจะมีขมแล้วกลิ่นเนื้อแต่เพี้ยมันจะมีกลิ่นเอกลักษณ์ของมันหอมๆอ่ะ
อืมเออ
โอ้ย
โอ้โห
กึบเขาให้ สะเดานี่อะไรจอมแมงมัน
อืมนั่น
จอมไข่แมงมันครับ แล้วก็อะไรคนภาคกลางเขาชอบกินกับนี่เพราะอะไรนะปลาดุกปลาดุกย่างแล้วก็ไอ้น้ำปลาหวานนะเขาจะกินกับสะเดาเนี่ย
จำยังมัน ปลาดุก
<laughs> แน่แนวนี้ข้าวเหนียวเลย
อืมอืม
อาหารอร่อยอย่างนี้
อ่าเท่า อืมอืมนี่เป็นส่วนเลยนะอืม
โอ้ย
หอมหัวใหญ่
มันหวาน
อืมอืมตับอ่ะ
ลองตับดูตับหวานครับ
อืมเนี่ยเขาลวกให้เขาท่าเนอะ
ครับ ตับวัวนี่มันจะมีกลิ่นของมันนะ กลิ่นแรงหน่อย
มันกินของรู้ เอาของไม่ออกหอมหัวปะ
ครับ อืม
อืมยัง
เขียวมา
ถ้าแกงมะเขียวของมันเลยเขาพูดนะ
มันเป็นในหน้าร้อนแล้วครับ
อืมเนี่ย
แมงวันจะเยอะ
อ่าแต่ สุดยอด จับยังมันอันนี้กลับลาบก่อน
กินไปแล้วนี่จะแมงมัน
มันปีทั้งข้างเนาะ
ครับ กินบ่อยกินเยอะไปเดี๋ยวมัน
มันแพงแพงขนาดละ
จะเบื่อ <laughs> มันแพงอ่ะ
แพงเส้นเลย คุณเอาปันขี่ปันเท้ากัน
ครับ พันหกเขาขายพันหก
อืม หาฟังเก่งสองพันวันละ โอ
โอ้เต้งก็คือเป็นเม็ดใหญ่ครับถ้ามีแต่เม็ดใหญ่อะสองพัน
้ อืม อืม
นานๆกินครับลาบ
ข้าวเหนียวกับลาบเนี่ยเนอะ
อืม
เต็มที่แล้ว
ขั้นตอนมันเยอะหน่อยทำลาบครับ
อืม
ไม่สะดวกหรืออะไรซื้อกินง่ายกว่า
อืมนั่น
ถ้าทำช่วยกันหลายคนก็เร็วอยู่แต่ถ้าทำคนเดียวนี่มัน
โอ้จุ่มว่างเนอะ
ครับมันต้องสับต้องอะไรหั่นนู่นหั่นนี่ แต่บางทีไปซื้อก็แต่ละร้านสูตรมันก็ไม่เหมือนกันรสชาติอะรสชาติไม่เหมือนกันเนาะ
อืมนั่นแหละ
มันจะไม่ถูกปากถูกคอ
ยังม้วน <laughs> กินยังม้วนเนี่ยนะ
ก็มันก็ไม่ได้คาวนะเป็นกลิ่นเนื้อมันชอบเนาะ
อืมนั่น
โอ้จะหมดจริงนะเนี่ย ถ้วยนึงนะพ่อ
โปรดโท หมดเลยนะ ต้องเอีย
กินหนึ่งมื้อนี่อิ่มไปเป็นอาทิตย์อะ
โปรดโท ไงเหมาะ
ไอ้ข้าวหมดแล้วนะเอาอยู่ไหม
พอละ
มันแน่น
ข้าวเหนียว อืม สุดยอด เหมาะ เมื่อนะเป็นเดือนนะสองเดือนไม่กิน
โอ้เกิน หลายเดือนแล้ว
ตาป๋า
ไม่เหมือนกันคนละอย่างลาบปลาลาบเนื้อ ลาบหมูก็ทำแง่ครับแต่แนะนำว่าทำ
อืม
ไปคั่วหน่อย
ในโค
ครับ
ลาโบลองสุดทอดละ
อืม คั่วก็ได้ก็แล้วแต่คนอะ
อืม
แต่หมูนี่แนะนำว่าให้คั่วดีกว่าเนาะปลอดภัย
อืมแล้วก็
ที่เขาบอกว่าอะไรนะกินมาเป็นร้อยครั้งแล้วไม่เป็นไรอะเกิดครั้งครั้งที่ร้อยหนึ่งเจอที่มี
อืมถ้าไป
โรคหูดับก็จบเลยนะ
ได้ป้ากับตัวนั้นแต่เนี้ย
ครับ
ตายที่หนึ่ง
หูหูดับจริงหูหนวกจริงเลยนะ
โห อืมกูขนาด
บางคนก็หูหนวกบางคนก็เป็นนู่นเป็นนี่ไม่ไม่บางคนก็ตายนะอันตรายจริงหมูนี่ เวลากินหมูกระทงหมูกระทะก็เหมือนกันครับต้องระวังเวลาเราใช้ตะเกียบอะเพราะไปคีบหมูสดอะ
อืม
แล้วก็มาคีบใส่ปากบางทีลืมไง
อืมเนาะ
แต่แต่เออแต่เราลืมแล้วมันไม่หมูไม่เป็นไรมันก็ไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าไปเจอหมูที่แบบเป็นโรคนะครับอันตราย
ตัวอะไรเปลี่ยนน้ำหูได้รู้
ครับ
อืม เหมาะ
เดี๋ยวตักไว้หน่อยมั้งไม่หมดหรอกเดี๋ยวหงไปไม่หมดหรอก เหลือเยอะอยู่
เฮ้ยมันเลี้ยงหน่อย
อืมกินตอนเย็นก็ได้ แต่ถ้า ลาบเนี่ยเอาไว้นานไม่อร่อยครับมันเนื้อมันจะคายยังไงไม่รู้ มันต้องทำใหม่ๆกินเลยเนาะ
อืมอืม
ถ้าเก็บไว้นานมากไม่อร่อย
ท้าไปชัก สองชั่วโมงสามชั่วโมงลงโมกอ่ะ
เอามาหมกไฟเหรอ่ะ
อืม
อืมห่อแล้วก็หมก
เขาจะตองนั่นนะ
ครับ
อ่อนไปฮะ
อืม
อืมอืม
คันเทนา
ขนาด อืม
หมดครับดูหมดถ้วย สะใจพอวันนี้
อืมอืม ปวดท้อ อ่า สุดยอดวันนี้ โปรดพ่อวันนี้เต็มที่นะครับสวัสดีครับผมทุกทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับลาบนะครับโอ้ลาบเป็นกิโลผมกินจากเกลือเดียวพอละ เอาละครับ
หมดจานหมดจาน
โอ้แล้ว